ชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญคราวที่แล้ว มีงบประมาณทั้งสิ้นหมื่น ไอ้พันสี่ร้อยกว่าล้านใช้ไปจริง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสาม ล้านเดี๋ยวจะแจกให้หมดทุกคน เป็นเงินเดือน เป็นสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญร้อยอัตรา ร้อยสี่ล้านบาทเดือนละแสนสี่พันบาท ค่าการการเมืองหกอัตรา สามล้านกว่าบาท คณะกรรมการยกร่าง รัฐธรรมนูญสามห้าอัตราสามสิบหกล้านบาท แต่วิธีของผมท่านทั้งหลายสามสี่ห้าล้านคนผมจะขอไม่รับค่าตอบแทนเลยทำเพื่อชาติกันทีทำได้ไหม ไอ้นี่เสียไปแล้วกรรมการยกร่างรัฐธรรมนูญ สามห้าอัตราอีกสามสิบหกล้าน ค่าการอัตราเดิม หนึ่งพันหกร้อยหกสิบแปด เสียไปสองร้อยเจ็ดสิบล้าน เงินประจำตำแหน่งข้าราชการอีกยี่สิบหกล้านอ่ะยิ่งตลกกว่านี้อีกอยากจะดูไหม ทราบไหมมีการไปดูงานต่างประเทศแล้วได้รัฐธรรมนูญแบบนี้มา ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปศึกษาดูงานต่างประเทศยี่สิบล้านของสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญไปดูประเทศไหนมาก็ไม่รู้แต่รัฐธรรมนูญที่มันไม่เข้าตามหลักนิติธรรมเลย เขียนไว้สวยจะมาตราสามวรรคสองให้เป็นไปตามหลักนิติธรรม แล้วในสุดในนั้นก็ไม่เห็นมีอะไรที่ตามหลักนิติธรรมเลยหัวมงกุฎท่านมังกรนี่การไปดูงานต่างประเทศ ท่านสื่อมวลชนช่วยถามไปท่านไปดูงานประเทศไหนกันมา ค่าใช้จ่ายในเดินในการเดินทางไปศึกษาดูงานต่างประเทศของคณะกรรมาธิการยกร่างอีกห้าล้าน เอาอะไรอีกอะ เห็นแล้วสลดใจป่ะ อ้าวเอางี้อย่าให้ผมอ่านเลย นี่มันเงินภาษีกรประชาชนแต่วิธีของผมนั้นจะไม่เสียเงิน จะต้องมีผู้ <coughs> สมัครใจ จะเสียก็สื่อมวลชนทั้งหลายที่จะช่วยกันถ่ายทอด <coughs> ให้ความรู้ประชาชน ช่วยแจกอันนี้ให้กับสื่อมวลชน คราวนี้ถามว่าแล้วก็สสรชุดแรกเสียค่าใช้จ่ายเท่าไหร่พันกว่าล้านเหมือนกัน สื่อมวลชนทั้งหลายช่วยไป เจาะอันนี้มาให้ได้ว่าเสียค่าอะไรบ้าง เสนอประชาชนได้ไหม เพราะเราต้องโปร่งใสอันนี้ แล้วก็บอกว่าไอ้ที่สสรสามที่จะตั้งใหม่นี่ท่านเตรียมจะเอาใครเข้ามาเป็น ท่านเตรียมจะใช้งบประมาณอีกเท่าไหร่ อีกพันกว่าล้าน หรือยังไง ก็คิดดูแล้วเป็นข้อเสนอของผมที่มันเรื่องที่ สุจริตใจมาก อ้าวผมเสนออันว่า ไอ้ที่รัฐธรรมนูญทำไมต้องแก้ไข เพราะเหตุว่าไปบอกว่าทำเรื่องเศรษฐกิจก่อนเลยก่อน ทุกเรื่องที่ทำได้พร้อมกัน บอกว่าแล้วไอ้ที่อยู่ๆกันนะมันไม่ถูกสสอยู่กันด้วยความอกสั่นขวัญแขวนพรรคการเมืองอยู่ด้วยความอกสั่นขวัญแขวนเพราะอะไร เพราะผลพวงรัฐธรรมนูญฉบับนี้ใช่ไหมผมไม่ได้พูดถึงตัวบุคคล แต่ว่าผลพวงของการปฏิวัติแล้วก็ตั้งคณะบุคคลมาซึ่งไม่ได้รับการโปรดเกล้า ในตำแหน่งสำคัญศาลรัฐธรรมนูญกกตปปช ไม่ได้รับการโปรดเกล้าแต่ท่านก็นั่งทำงานแล้วก็ เดี๋ยวก็ยุบพรรคเดี๋ยวก็ยุบพรรค แต่ยุบบางพรรคไม่ได้ยุบบางพรรค ท่านอยากรู้ไหมตั้งแต่ ท่านนั่งทำงานมานี่ ประธานศาลรัฐธรรมนูญ มีรับเงินเดือน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน บาท ตั้งห้าปีหกล้านแปดแสนบาทตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าร้อย ห้าปีนี่หก หกล้านสองประธานกรรมการเลือกตั้ง หนึ่งแสนแปดพัน รับมาแล้ว หกล้านห้า กรรมการเลือกตั้ง หนึ่งแสนห้าร้อย รับมาแล้วหกล้านสองแสน ประธานป้องกันการปราบปรามทุจริต หนึ่งแสนแปดร้อย หนึ่งแสนแปดพันห้าร้อย รับมาแล้วหกล้านห้า กรรมการป้องกันปราบปรามทุจริตแห่งชาติ รับมาแล้วหกล้าน ผมตั้งปปมาในสมัยอาจารย์ยาธรรมศักดิ์ผมไม่เคยมีเงินเดือนผมเป็นกรรมการรองเลขาธิการคุณรงอาสิทธิ์เป็นเลขาธิการ กรรมการชุดเราไม่มีเงินเดือน ท่านนายกรัฐมนตรีสัญญาธรรมศักดิ์เป็นประธาน ไปดูประวัติศาสตร์ได้ ไม่มีเงินเดือนเดี๋ยวนี้เงินเดือนรถประจำตำแหน่งการไปดูงานต่างประเทศ ภาษีกรของประชาชนนี่มันเป็นของที่หวานหอมจริงๆบาปนะครับเพราะนั้นทำไมถึงอยากอยู่ อะไรไม่ถูก ทำให้มันถูกตามหลักนี้ทำ กลับมาสมัครใหม่ตามทำนองครองธรรม แล้วก็ได้รับโปรดเกล้า ที่ผมเตือนนี่เพราะว่าถ้าเกิดวันดีคืนดีที่เตือนมาแล้วตั้งแต่ปีห้าสิบเมษา ที่ผมบอกว่าอะไรที่ไม่ถูกที่ทำปฏิวัติไม่ถูกทีหลังอย่าทำ ถ้าเกิดทีหลังเขายก ไอ้พวกนี้ไปสิ่งที่ทำไปแล้วมันผิดหมด คืนเงินเดือนก็ไม่หวาดไม่ไหวนะ นี่ลูกศิษย์ลูกหานั้นเตือนด้วยความหวังดี ขอให้ ทำอะไรให้ถูกต้องตามนองครองธรรมเถอะ แล้วบ้านเมืองเราจะเจริญ ทำไมที่ผมจะเอาคนที่ความเห็นแตกต่างกันที่ผมไม่รู้เลยว่าใครจะคิดยังไงเอามานั่งแล้วประชาชนตัดสินว่าคนนี้มีอัตตาคนนี้มีคติคนนี้ไม่ชอบความส่วนตัว มานั่งคุยกันอย่างพวกเราคุยที่นี้ ให้ประชาชนทั่วประเทศเขาได้รับรู้รับฟัง ไม่ดีกว่าหรือ คิดถึงพระเจ้าอยู่หัวบ้างเถอะที่ผม ตั้งอ่านตอนตอนต้นนี่ ที่ว่าความสามัคคีถ้าท่านจะอ่านนะครับ รับสั่งวันที่แปดสิงหาว่าโลกนี้มีความวุ่นวายพอแล้วขอให้รัฐบาลทำประเทศไทยมีความสงบเรียบร้อยเป็นที่อยู่ที่สบายในโลก สบายไหมตอนนี้ ท่านก็ทรงประชวรอยู่ แล้วพวกเรากำลังเล่นละครอะไรกันอยู่ เราจะถ่วงเวลากันเรื่องรัฐธรรมนูญผมไม่ว่าเพราะท่านรับผิดชอบบ้านเมือง เอาอะพอแล้วเชิญถามได้เลยครับถามได้เลย ที่ใครก็พูดยังไงอะไรจะให้อาจารย์อุกฤษอธิบายไงถามได้เลย เอาเชิญ
ท่านคะตามที่
เชิญเลย
สองสาม วันที่ผ่านมาค่ะ มันก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงเรื่องตัวคณะกรรมการ ซึ่งท่านได้ชี้แจงแล้วเมื่อสักครู่นะคะว่าคณะกรรมการชุดดังกล่าวเนี่ยเป็นเพียงตุ๊กตา
ตุ๊กตาใช่
ในการที่จะให้รัฐบาลเข้ามาเลือกนะคะ
อัด
ดังนั้นอย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อมันมีคน
ใช่
มีวิพากษ์วิจารณ์ในแนวคิดเนี่ยท่านก็ยังยืนยันที่จะเสนอแนวทางนี้ต่อรัฐบาลใช่ไหมคะ
อ๋อเดี๋ยวพอเสร็จแถลงข่าวกับท่านทั้งหลายนี่ส่งให้รัฐบาล เพราะสัญญากับรัฐบาลไปแล้วเขาก็ทวงอยู่ ข่าวออกไปแล้วนายกบอกยังไม่เห็นเลยแต่นายกทราบเราเรา นะครับแล้วอีกอันหนึ่ง ผมไม่มีการติดต่อรับนโยบายโดยตรงไม่ว่าจากนายกคนปัจจุบันหรืออดีตนายกอันนี้เป็นสัจจะ ห้องนี้เป็นห้องศักดิ์สิทธิ์ผมไม่ทำ แล้วบอกด้วยตั้งแต่เล่นตั้งแต่อยู่ในวงการเมืองไม่มีใครสั่งอะไร อาจารย์กฤษได้ขอให้เชื่อ ถ้าใครบอกว่าสั่งได้ให้ทำเรื่องนี้ขอให้แสดงตัวมา สั่งเรื่องอะไรเมื่อไหร่ขอให้แสดงตัวมา อ้าวว่าต่อไป เคลียร์ยังแล้วก็ไม่ใช่ สามสี่ คน
สามสิบสี่
อาจจะเป็น สี่สิบห้าสิบ คนก็ได้ อยากให้สื่อมวลชนช่วยกันเสนอมาก็ได้ว่าไม่พอแล้วทำไม พวกนี้มึงมีความรู้อันที่สองพูดภาษาคนรู้เรื่อง เพราะท่านออกทีวีออกรายการหนังสือพิมพ์ออกอะไรผมถือว่าอันนี้คือก็ถ่ายทอดประชาชน ส่วนประชาชนเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเป็นเรื่องประชาชน โอเคไหมครับ
ซึ่งท่านก็มีความชัดเจนว่าท่านก็ไม่เห็นด้วยถ้าหากให้มีการตั้งสสร
ไม่เห็นด้วยแน่นอนอย่างที่ผมบอกแล้วไม่เป็นธรรมไม่เสมอภาคเสียค่าใช้จ่ายสูงอีกพันกว่าล้านถ่วงเวลา
อืม
ใช่ไหมครับระหว่างนี้เสียหายเท่าไหร่ อ้าว ต่อไป
ถ้าเกิดว่าทาง พรรคเพื่อไทยและรวมทั้งวิปสสซึ่งเขาประชุมกันเมื่อวานนี้
ครับ ครับ
เขายืนยันจะเดินหน้า
อ๋อไม่ไม่
ที่จะ แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตราเก้าสิบเอ็ด ผมอยากจะกราบเรียนถามว่าเมื่อเขายืนยันอย่างนั้นแล้วโดยทั้งเสียงสภาแล้วเนี่ย ตัวท่านจะดำเนินการอย่างไรหรือว่าจะหยุดหรือว่าจะสู้ต่อ
ผมก็ ไม่หยุด ไม่หยุด นับจากวันนี้ไปผมไม่ได้สู้อะไรเลยนะครับไม่สู้กับใครเลยสสพวกนี้ก็ลูกศิษย์ลูกหาทั้งนั้นคนที่ออกความเห็นน่ะผมไม่สู้แต่ผมจะให้ความรู้ประชาชนเข้าใจไหมครับหลังจากอันนี้แล้วบอกแนวทางผมอย่างนี้คราวต่อไปทีวีผมก็จะบอกว่า